สวัสดีปีมะโรงค่ะ ปีมะโรงปีนี้มีหมายเลขขัดแย้ง นะคะ หมายเลขสามเป็นธาตุไม้ ใส่เสื้อผ้าสีแดงเยอะๆ มันเป็นไม้ร้ายค่ะ ไม้คดีความ ไม้ความขัดแย้ง ไม้แห่งความไม่เข้าใจกันนะคะ ไม้ขึ้นลงขึ้นศาลนะมันเป็นธาตุไม้เลขสามเนี่ย ใช้ไฟไปเผามันเลย ใช้ไฟใส่เสื้อผ้าสีแดงๆเยอะๆค่ะ ห่มผ้าห่มสีแดงด้วยก็ได้ บางท่านใส่ไม่ได้ไปซื้อกางเกงในสีแดง นุ่งผ้าขนหนูสีแดงนะคะ เวลาวันหยุดไม่ได้ใส่ชุดฟอร์ม ใส่สีแดงค่ะนะคะ เพราะว่ามันเป็นหมายเลขนี้แดงส้มชมพูโอรส ม่วงเข้ม ม่วงไทยพาณิชย์นะคะ นะคะ ส้มๆธนชาติอย่างเงี้ย ดีจังเลยค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ไปฆ่าดาวนะคะฮวงจุ้ยเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ เรียนมาค่ะ ค่ะ ก็ ค่ะ เครียดเองก็ได้นะ หมายเลขเนี้ย เดือนนี้มีป่วยด้วย ทั้งเครียดทั้งป่วยเดือนนี้นะคะ ค่ะ ระวัง ระวังมากๆค่ะ นะคะ เดือนนี้ใส่ขาวสลับไปเลยค่ะ อย่าใส่ ใส่เสื้อผ้าสีขาวสลับ อย่าใส่สีเขียว อย่าใส่ฟ้าอ่อนฟ้าแก่นะคะ มันเป็นธาตุไม้ ถ้าเราใส่สีเขียวไปกระตุ้นให้มันเจริญงอกงามใช่ไหม ถ้าเราใส่สีฟ้าเหมือนน้ำไปลดให้มันโต ฮวงจุ้ยเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ เรียนมานะคะ ไม่ได้คิดเองนะคะ ค่ะ ก็ ยังเครียดอีกยาวค่ะ นะคะ แต่ถ้าเป็นพวกแม่ค้าตลาดนัด ค้าขายดีนะ พูดมากๆมันดีค่ะ แต่ถ้าพูดในบ้านมากๆทะเลาะกันนะ ค่ะ มันเป็นเลขแห่งความขัดแย้งด้วย เพราะฉะนั้นเวลาพูดเรียกลูกค้าดี แต่อย่าโมโหใส่ลูกค้านะ เดี๋ยวทะเลาะกับลูกค้าค่ะ นะคะ หมายเลขนี้ถ้าเป็นประตูบ้านก็ดี ควรเข้า ถ้าเปิดเป็นประตูมินิมาร์ทนะ สุดยอดเลยนะ ลูกค้าเยอะๆ อืม แต่ก็ต้องระวังความโมโหร้ายของเราด้วย ถ้าเราเกิดปีมะโรงเนี่ย นะ มะโรงมะเสงผังชะตาเกิดเดียวกันค่ะ เกิดหลังสี่กุมภานะคะ ถ้าเกิดก่อนเป็นปีเถาะไป ถ้าเกิดหลังสี่กุมภามะโรงค่ะ นะคะ ออนตัดสี่กุมภาค่ะ แต่ขอให้เกิดหลังสี่กุมภานะคะ ค่ะ ของปีพศเกิดนั้นๆค่ะ ความจริงฮวงจุ้ยเนี่ยที่พูดมากๆเนี่ยพูดให้เข้าใจ บางคนไม่เข้าใจเลยค่ะ บางคนเข้าใจนะ ค่ะ ก็ ท่านที่ มีเรื่องคาราคาซังก็ขึ้นลงขึ้นศาลปีนี้มันจะจบไปซะ แต่บางท่านบางเรื่องมันก็ไม่จบเนาะ จริงๆแล้วมันมีน้ำแคล้วคลาดเนาะ สามเดือนทำครั้งหนึ่งนะ สามเดือนเปลี่ยนครั้ง ท่านที่ทำไว้นะคะ น้ำแคล้วคลาดคือตำรวจจะมาจับอะไรพวกนี้มันจะ มันจะแคล้วคลาดค่ะนะคะ มันเป็นวิชาฮวงจุ้ยเนาะ ค่ะ ก็รับจัดฮวงจุ้ยนะคะ ไม่แพงค่ะ ค่ะ ค่ะ แก้ไขทุกเรื่องทุกอย่าง กระตุ้นทุกเรื่องทุกอย่างนะ กระตุ้นให้เฮง แก้ไขให้ไม่แย่มากค่ะ ก็เดือนนี้ เดือนนี้มีทิศนอน พวกชาวทิศ แกนตะวันออกนอนเหนือตรงๆค่ะ แกนตะวันตกนอนตะวันออกเฉียงเหนือกระตกเฉียงใต้ ท่านที่ไม่รู้ทิศเลยหมุนไปหมุนมานะคะ แต่อย่าหมุนไปทิศที่ไม่ได้ระบุนะคะ ทิศไม่ได้ระบุเนี่ย มันจะทำให้ เลขไหลอยู่ตรงนั้นของเดือนนี้แล้วเวลาเรานอนไปดวงเราดีเราก็อด นะ เวลาเรานอนไปทิศมงคลดวงเราแย่เราก็จะได้ไม่แย่มากค่ะมันเป็นวิชาธาตุเรือนแปดแล้วก็ พวกสีเนี่ยเป็นเขาเรียกเบญจธาตุนะห้าธาตุห้าสีเราก็มาดูว่าเดือนนี้เราต้องใส่สีอะไรเดือนนี้เราต้องใส่สีอะไรปีนี้เราต้องใส่สีอะไรนะเดือนนี้เราต้องนอนทิศไหนนะดาวมงคลเคลื่อนตัวไปไหนเราตามเลยค่ะนะคะสิ่งดีๆสิ่งเป็นมงคลเราตามค่ะขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ